สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องน้ำผึ้ง พระจันทร์ค่ะ วันนี้จะมาทำเมนูเห็ดหอม ก็คือข้าวอบเห็ดหอมค่ะ เรามาเตรียมวัตถุดิบกันเลยค่ะ
ประโยชน์ของเห็ดหอม เป็นยาอายุวัฒนะ หรือชะลอความชรา ป้องกันโลหิตแดงแข็งตัวและเปราะง่าย ป้องกันและต่อต้านไวรัสได้หลายชนิด ป้องกันและต่อต้านมะเร็ง ระงับการปวดประสาท และทำให้หลับง่าย แก้ไอ ลดเสมหะ ป้องกันโลหิตและหลอดลมอักเสบ ผ่อนคลายอาการปวดเมื่อย ลดอาการตึงเครียด ป้องกันการปวดศีรษะชนิดไมเกรน ช่วยในการย่อย การขับถ่าย และการทำงานของต่อมต่างๆ ลดไขมันในหลอดเลือด ปรับความดันโลหิตในร่างกาย ทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่า สมองปลอดโปร่ง ประโยชน์ของเห็ดหอมนี่มีเยอะจริงๆนะคะ ประโยชน์ของต้นกระเทียมเถา ปลูกประดับบ้านและนำยอดอ่อนมาทานกับน้ำพริกค่ะ สรรพคุณทางยา รากและใบบรรเทาอาการปวด แก้ไข้หวัด แก้เจ็บคอ รักษาโรคปวดตามข้อและข้ออักเสบ เป็นได้ทั้งไม้ดอกและไม้ประดับนะคะ และยังเป็นยาอีกด้วยค่ะ ประโยชน์ของกระเทียมเถานี่มีเยอะจริงๆค่ะ เราต้มน้ำให้เดือดนะคะ เสร็จแล้วก็นำเห็ดหอมมาลวกให้เขาสุกจ้า พอเห็ดหอมสุกแล้วเราก็ตักขึ้นมาพักไว้ค่ะ
这次我真的睡着了。
ข้าวกล้องเป็นข้าวที่เราผลิตเองและสีเองนะคะ และมีจัดจำหน่ายด้วยค่ะ ราคาเป็นกันเอง ทักมาได้เลยจ้า ใส่น้ำมันงาค่ะ รอให้กระทะเดือด แล้วเราก็เอาเห็ดหอมลงไปผัดจ้า
มาถือ
เราผัดเห็ดหอมสุกแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ใบกระเทียมเถาลงไปค่ะ
มีกลิ่นหอมของเห็ดหอมน้ำมันงา แล้วก็หอมใบกระเทียมเถาด้วยค่ะ
这次我真的睡着了。
พอเราผัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตักใส่ถ้วยไว้ หรือว่าใส่กระปุกไว้ เวลาเราจะกินเราก็เอาไปเวฟค่ะ แล้วก็นำมากินได้เลย เวลาเราจะกินเราก็เอาข้าวผัดเห็ดหอมของเรานะคะ มาอบไมโครเวฟ 3 นาทีค่ะ
ข้าวอบเห็ดหอมของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น่ากินหรือเปล่า มากินข้าวกันเลยค่ะ หอมน้ำมันงาค่ะ ร้อน
这次我真的睡着了。
สุดยอดค่ะ หอม ข้าวอบเห็ดหอมของเราอร่อยมากๆเลยนะคะ ถ้าใครจะทำตามก็ทำตามได้เลยค่ะ ทำง่ายๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำผึ้งด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ